สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะว่าจะไกลหรืออยู่ไกลในโลกนี้นะครับพี่น้องค่ะบรรยากาศดีดีพี่น้อง สวัสดียามแรงๆตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับพี่น้องค่ะบรรยากาศก็ดีตะเวนก็ใกล้สิตกดีแล้วล่ะครับพี่น้องครับ มาไล่เบิ่งมองยามแรงเพื่อหมานพี่น้องบรรยากาศดีเลยเพราะฝนมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกกันแล้วพี่น้องเบิ่ง คือฝนสิตกแหละวันนี้กาหลังจากที่ไม่ได้มาไล่มองโดนแล้วก็เลยมาไล่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าพอลล่ามาสิหมานบ่ค่ะ มาไล่บองเอาไปซามาไล่ไปเองคนเดียวก็บ่ค่อยมานะคะ ปีที่แล้วได้ปลาหลายหลายได้พี่น้องยามนี่นะปลาหนูปลายังปลาหนังอะปลาเป็นราคาไหม เฮาใส่เบ็ดหรือว่าแคนเบ็ดหรือว่าใส่มองยามนี่นะได้แต่ปีนี้ยังบ่เห็นมีแววลอบก็บ่ได้ปีแล้วได้ลอบก็ได้ปลาคังก็หลายตัว ได้ปลาโอ้ยหลายปลาพี่น้องว่าสิเป็นปลาปลาตองให้ก็ได้ดูได้คนละสองสามตัว ปลานางพวกปลาหนังนะพี่น้องมันสิเป็นราคาเนี่ยก็ยามนี่แหละยามฝนยามน้ำหลากสิมีแต่ปลานะ เมื่อนี้ครับก็สิมาไหลเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องวิธีการไหลมองก็คือคือสุดเรือพี่น้องเอ้ยไหลบองใหญ่เพื่อได้ปลาใหญ่ไปขายได้ค่าได้ค่าน้ำมันเนาะพี่น้อง น้ำมันก็แพงลิตรละห้าสิบบาท เติม บรรยากาศฝนกำลังลงเม็ดนะครับพี่น้องค่ะ ฝนกำลังลงเม็ดก็สิมาไหลเบิ่งยามแลงเพื่อมาได้ปลาหนูปีที่แล้วนั้นนั่งได้ปลาหนูนั่น สองมื้อติดกันสองหรือสามว่าสามมื้อเนาะ สองมือมือแรกได้ซาวกว่าโลมือสองได้คือว่า เกือบสามสิบโลพี่น้องปลาหนูปลาหนังปลาหนูนั่นเอง มันสิมียามน้ำหลากก็มีเทื่อเดียวนะพี่น้องปีหนึ่งมีเทื่อเดียวนะคะ ตอนนี้ก็สิกำลังเริ่มไหลมองแล้วค่ะพี่น้องค่ะเริ่มปล่อยมองลงไปแล้ว นี่ค่ะปล่อยมองลงไปแล้วก็ ถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็สิได้กู้เบิ่งนะพี่น้องคันปลาถือไว้ก็สิได้กู้ไว้ ปีที่แล้วเดี๋ยวม้วนม้วนพี่น้องก็หิวขึ้นหิวขึ้นหิวขึ้นปลานะ ปลาหนูอ่ะพี่น้องปลาหนังนะปลาเป็นราคาได้โลละสองร้อยพวกหิวขึ้นหิวขึ้นม่วนว่า คนเขาไปปลดอยู่ในโพดโพปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ยังบ่มีวี่แววนะคะ มาลุ้นเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้องค่ะ ฝนก็บ่ตกหน้าก็บ่ได้ดำพี่น้องเอ้ยบางคนมากล่าวว่าพอลาบ่มีนาบ่มีจ้าแต่ว่าหว่านแล้วครึ่งนึง สีดำครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก้าบ่ทันยาวแล้วก็ น้ำบ่มีพร้อมแห้งแล้งพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามแรงมันก็สีงามๆหน่อยจักหน่อยเนาะ ตะเวนกำลังสิตกดินค่อยค่ำตกดินเห็นบ่ มองไปทางนั้นทางตะวันตกดินก็จะเป็นฝั่งไทยจ้ะพี่น้องบ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง เพิ่นยกเลิกอันนั้นแหละเนาะพี่น้องจักหน่อยเนี่ยกระดานหน่อยพวกนี้ก็สิได้เปิดแล้วพอลาก็สิได้ข้ามไปเที่ยวมุกดาหารข้ามไปเที่ยวสนุมานดุและไปตลาดวันอาทิตย์ถูกตลาดเลยแหละค่ะไปซื้อของพี่น้อง นี่ค่ะทางข้ามก็สิเป็นบ้านนาสีดานั่นเองจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวโควิดเบิดทุกอย่างปกติก็สิได้คือปกติแต่ก่อนบ้านพี่เมืองน้องไปมาหาสู่กันก็สะดวกสบายเนาะพี่น้อง เรากำลังเริ่มไหลมองนะครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันตอดกรูนะครับว่าจะได้ปลาพี่น้องค่ะ ก็จะได้ฮอตถึงเวลาที่เราต้องกู้มองเลยนะพี่น้องโอ้ยไปเบิ่งไก่เพื่อได้ปลาตัวใหญ่พี่น้อง ลมก็แห้งมันนี่โอ้ย
น้ำพอง
จักสิมีลมไปยังสิฝนตกเลยกระบอก น้ำกระพองสิกู้เลยพี่น้องญาติ จะได้เผื่อปลามากับน้ำพองมากับลมมากับฝนเนาะ อ่ะกู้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  กู้กู้กู้ โอ้ น้ำกระพองถุดถุดถุดมันก็คือสิเบิ่งบ่ออกว่าถือปลาหรือบ่ถือปลาปกติถ้าน้ำนิ่งมันสิฮู้เวลาปลาถือมันก็สิดิ้นน่ะนะ มันก็สิตีอยู่ในมือเฮาหยุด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 อันนี้มันน้ำพองสิเบิ่งฮู้บ่
แต่ปลาถึงห้องของพี่น้อง
เออแต่ถ้าเบิ่งแต่พี่น้องถ้าว่ารุ่นเบิ่งว่าสิเป็นจังได๋ บรรยากาศที่บนคลองในการหาปูหาปลาแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่มีเวียกเฮ็ดก็สิมาลงมาหาปูหาปลาสิล่ะจ้าพี่น้องจ้า ส่วนเรื่องเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดนาน่ะมีครับพี่น้องเฮ็ดนาคือกันแต่ว่าเฮ็ดหว่านครึ่งนึงล่ะจ้าพี่น้อง
อยากเห็น มันคือปลาถึงเลยเนาะโยนโยนแต่ปลาถึงห้องของ กูลองเบิ่ง โยนโยนเขาเขาเขาน้ำปลา
อยากได้ปลาหนูเด้พี่น้องบ่ได้กินปลาหนูปีนี้ยังไม่ได้เป็นปลาหนูปลาหนูเป็นปลาแซ่บเป็นปลาหนังเลยพี่น้องมันมันสิขึ้นแต่ยามฝนแหละคันไผคันไผยังเบิ่งคลิปเก่าคือสิจำได้คลิปปีที่แล้ว น่าจะประมาณสี่ห้าคลิปได้เพราะว่าได้ปลาสองมือติด สองมือสามมือติดกันแล้วก็ เอาปลาไปขายนำ ได้มือละซาวกว่าโลตอนยามตอนดึงมองขึ้นนี่โอ้ยม่วนคือยังนี่ ปลามันสิเป็นปลาหนังนะพี่น้องตัวใหญ่ๆคล้ายๆปลาสวายหนามันคือหนูเขาเอิ้นปลาหนู
ปลาถึงพี่น้องก่อน
อ้าวก็ถือไวแท้
ขอขอขอ
จ้า พี่ดอกถึงแล้วค่ะปลาอย่างปลาใน
มันนายพี่น้อง
เออปลาในมันสีเหลืองนะพี่น้อง
ก็จึงถึงบ่แห้งนู้นนู้นคือมองของ
เสียงเพิ่นฮ้องอ๋ออ๋อปลาถ้ามันขึ้นจากหน้าน้ำมันสิฮ้องนะพี่น้อง
ปลาเนี่ย ปลานี่เปิดบ่ค่อยห้อง คือปลาหวาน
ปลาบานฮ้องดังเนาะ
ปลาไหนเขาตัวใหญ่เนาะมัน
พอดีซอย
ซอยเผ็ดลาบซอยบ้างหมดเลย
ประมาณโลหนึ่งเลยเนาะ
โลโล ซอย
ปลาในเนี่ยเขาเคยได้ใหญ่สุดจังโลกอะ
สิบเอ็ดสิบสองโล
แม่นมันมีตัวใหญ่นะพี่น้องปลาในมันสิน้อยแต่ซ้ำนี่ได้ตัวละสิบโลก็มีได้โอ้ยหนังท้องมันนี่หนาคืออย่างนี้เอาไปเฮ็ดลาบซอยหนังท้องมันนะ
ว่าอยู่คือมองเกาะคือปลาถือหรือโยดโยด ปลาถือ
ปลาในค่ะปลาในของมันสิตัวใหญ่นะจังหน่อยพี่น้อง
เอานะเอาน้ำปุ๊บก่อนเรา มันใหญ่
สิได้ตัวใหญ่ยามอันเฮาเกี่ยวข้าวบ่ยามยังยามหนาวแล้ว มันสิเข้าฝั่งแล้ว อันนี้คือปลาในนะครับพี่น้องครับปลาในน้ำโขงจ้ะพี่น้อง ก็จะออกสีทองทองสีสวยยั่วๆจ้าพี่น้องครับปลาธรรมศาสตร์เฮ็ดจังกินกระแสบแล้วจ้าบ่แม่นปลาเลี้ยงแล้วจ้าพี่น้องแต่ราคากะโลใช้กะไรนะ
ห้าสิบห้าหกสิบ
โลละห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยถูกกว่าปลาไอ้นิลอีก แต่เนื้อน่ะเครื่องแซ่บปลานิลบ่ได้เครื่องมันเด้อ ถูกกว่าปลานิล ปลาบางสายพันธุ์ก็สิราคาถูกเนี่ยที่จริงปลาในเนี่ยหายากแต่ราคาก็ถูกเนาะแต่ปลาบางบานน่ะหลายพี่น้องปลาตัวขาวๆนะเวลาพอลามาหาได้ที่ละเท่าไหร่นะมันหลายปลานั่นน่ะแต่ว่าราคาก็โลละห้าสิบคือกัน หกสิบ กูไปยาวๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
มีบ่นะ
น้ำกระพอง
ลม ค่อยมีคนไหลน้องน้ำลง
เขาเมื่อเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยลมมาเจ้ากับเมื่อเฮาก็สิเมื่อคือกันนั่นแหละค่ะ
มาไล่หาของกินแรงเนาะ
ฝนก็ตกโอ้
มาแต่เสียหยามันก็
สิตกก็บ่ตกฝนก็ได้
มาหากินเนาะ
แห้งกุ่นๆอยู่
บดก็คือซื่อคึบแล้วบ่ต้อง
บ่ตกครึ้มซื่อๆมันลมแห้งมันบ่ตกดอก บัดยามเดือนสามเดือนสี่บ่ตกดีแท้ๆฝนก็ได้ ยาวๆนะพี่น้องยาวๆค่ะมาปลาไหลมองนำกันนะจ๊ะ
กายนี่ก็แถวนี้เนาะถึกปลาหนูหลายๆแถว
แม่น แถวใกล้ฝั่งนี่แหละ
เออเพราะว่าเพิ่นเข้ามาหากินนะ
บาทละเป็นสิบกว่าโตบาทละสิบกว่าโต
พวกปลาในปลาหนูเพิ่นสิเข้ารอฟัง
ปลาหนูมันหากินหอยเด้เนาะ
ปลาบางๆก็เข้าเหมือนกันนะ
ปลาหนูมันหากินหอยมันเป็นปลาหอยเนาะแม่นบ่
บ้าน อะไรอะไร ฮะ
ปลาหนูมันหากินหอยมันเป็นปลาหอย
แม่หากินหอยบางคนเอิ้นปลาหอยบางคนเอิ้นปลาหนู
เออปลาหนูปลาหอย เจเนียก็
มองนี่ก็สิลากไปพี่น้องลากลากถึงขี้ดินไปเลยเนาะ
แม่นบ่อนที่ไหลมองได้ก็คือเป็นบ่อนที่ที่พื้นดินใน
ดินหอยยังขึ้นมา
ปกติ คันบ่อนที่มีหินขรุขระก็ไหลบ่ได้มันสิของเนาะ คันของก็สิดึงมองขาดลงไปเลยนะคะดึงลงไปหลุมนะคะพี่น้อง คนไหลมองมันก็สิฮู้ว่าบ่อนใดมันเลิกบ่อนใดมันตื้นพี่น้องเห็นว่าน้ำคลองกว้างๆนี่บ่แม่นว่าสิเลิกบ่ได้พี่น้องอยู่กลางคลองเพียงแอวก็มีได้บ่อนมันตื้นเป็นคันหินนั่นนะ อยู่กลางแอวกลางแม่น้ำกับเพียงเอวเพียงไงนะ ยาวไปยาวไปพี่น้องค่ะลุ้นไปนำกันนะจ๊ะ
ได้บ่ พอได้กินแรงเลยนะ ว่างหน่อยนึงก็มาหาอยู่หากินพี่น้อง
แม่หาปูหาปลาตามภาษาบ้าน
เนาะถือว่า ลากกินถือว่าหอย
<laughs> ได้ฮอดหอยหอยเป็นตะหลายนะ
หอยก็ถือ
หอยอันนี้ละลายเลยพี่น้องแต่มันอยู่มันเลิกมันงมยาก ช่วงน้ำเพียงเอวนี่เลอะงมมวน
หอยกระปี หอยที่สลอยเอาไปปิ้งนะ
สมัยก่อนทำมาเอาหอยกับพ่อแม่ที่แต่ละหาบสองหาบสามแต่ละกระสอบก็ได้ มันบ่อึดแต่หอยกี้อยู่ ลุ่มน้ำคลอง คือลมแห้งตะกุ้ยไว้ คือว่าแจ้ง
กลาง
แห้งก็แห้งกว่าเก่าลมนะคันลมแห้งแล้วน้ำมันสิเป็นคลื่นมันสิเป็นน้ำคือน้ำทะเลเลยพี่น้อง โอ้ยถึกเป็นปุ่มเนี่ยแม่ปลาเอ้ยปลาหนูใส่ขายมันม่วน ปีที่แล้วไปรอขายปลาม้วนม้วนพี่น้อง
ยังมาตอนยามจะหน่อยเลยจะหน่อยคนจะขึ้นมา
แซ่บเลยพี่น้องปลาหนูมันเป็นปลาหนัง ปีที่แล้วได้กินดุ
หนังราคาแพงกว่า
ปีนี้ยังไม่ได้กินอยู่ ค่าดองไม่แพงขอเมียพี่แต่ง
โอ้ยครับไม่ได้ออก
เมื่ออื่นเนี่ยแสดงไปบ้านหน้าห้อยปังบ้านหน้าว่าข้ามอีกแล้วค่ะกินเรียงราคานะอัมพลาพูดไว้สี่หมื่นสับแป๊บเดียว คืนเดียวก็ พาแล้วค่ะจากคนติดตามมือเดียวหาหกร้อย
ไป
สงสัยพลาก็สิได้เว้ากันแหละค่ะ ถึงสี่หมื่นสับเลี้ยงทีมมันจะได้ฮอดสี่หมื่นไว้ <laughs> เอาลาวสี่หมื่นสับแล้วจะเลี้ยงทีมนะคะผ่านไปแป๊บเดียวสี่หมื่นเลยค่ะว่าไว้บอกกี่มือเอง
เตรียมมาลาแล้ว
อืม แต่ต้องยอมแจมมาลาคนติดตามเยอะอยู่แล้วค่ะคนรักเยอะค่ะพี่น้อง
เรียก มันเรียกยังเจ็บ
ภูมิใจและทีมงานมีคนหักหลายพี่น้องไรสดพนันกาเดติป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแล้วก็มีตามมาอีกห้าร้อยเป็นหมื่นสามพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณเด้อขอบคุณสุขุสุขคนนะจ้าพี่น้อง
มีแต่บักหอย บักหอยน้อย
หอยเล็บมาและปลาหอยมากินนะ เราหมุนกินหอยเล็บมาเลย
มองมันนักไปเลย
ขอบคุณที่ฮักขอบคุณที่ห่วงใยเนาะจ้าพี่น้องจากกันผิดพลาดที่ฮักก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ก่อนเนาะพี่น้องบางทีคนเฮามันก็มีผิดพลาดเนาะเพราะว่าสิตั้งใจโดยสิบ่ตั้งใจก็ตามจะได้ก็ให้อภัยกันเนาะจ้าพี่น้อง
ลมแห้งมองกันนัก
บางทีการเว้าการจามันก็ ตามสถานที่ตามวัฒนธรรมเนาะบางทีคำเว้าคำจาบางคำก็ บางบ่อนก็ถือเป็นคำธรรมดาแต่บางบ่อนก็ ถือถือเป็นคำรุนแรงสิได้ขอโทษขออภัยเนาะ บ่ว่าจะเป็นการแสดงอิหยังก็สร้างเนาะจ้าพี่น้องจ้าจะได้ก็ขอบคุณสุขคนที่ฮักทีมงานของเฮาเนาะจ้า ส่วนเรื่องไปไทยนี่สิได้ไปแน่นอนแต่รอพาสปอร์ต เจ ซี ออกอยู่พี่น้องเอ้ยมันซ่าอยู่ลาวพี่น้องเฮ็ดพาสปอร์ตนะใช้เวลาหลายอย่างคนก็ไปเฮ็ดหลาย ขนาดบอกว่าเฮ็ดด่วนในราคาแพงยังบ่ออกอยู่
ปลาดึงเลย
ปลาบ่ มาลุ้นนำกันนะคะ
พอจากนักอยู่เลย
พี่น้องว่าสิถือปลาอีหยังค่ะมองก็สิสุดแล้ว
โอ้ โอ้ขาดไว้บ้าไปหน่อย
สุดท้ายและท้ายสุด มองนี่กับมูลค่าในการซื้อเนี่ยก็ สองพัน นะพี่น้อง รวมๆเป็นเสร็จแล้วก็ สองพัน กว่าบาทไปเลยเนาะ
ปลายัง
ปลายังละ
โอ้เนาะ
ปลายัง
บ่ฮอด
อ้าว แม่นบอกบ่ฮอดจักเทื่อ
ปลาอย่างนี้ปลา นี่ว่าปลาเรื่อย
มีแต่ปลาเรื่อย
นี่เด้อ
ใส่
วันนี้
อี พี่น้องปลาหนูโอ้ยขาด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  ขาด โอ้
ปลาใหญ่เนาะ
ตกใจเบิดยามันขาด ได้แบบนี้แหละพี่น้องปีที่แล้วนะแต่ว่าได้ลองเลี้ยวเราสิบกว่าโตซาวโตนะ
ออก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 เลย
ป้าตัวใหญ่คือตัวใหญ่ใช่ปะ เออคือว่ามันถึกมองใหญ่เนาะปีที่แล้วเฮาไล่เฮาไล่มองน้อยเนาะ
สองโล ปีแล้วไล่มองแปดสี่
มองแปดอันนี้มองแต่ได้มองสิบสี่ เออมันเลยได้ตัวใหญ่พี่น้องมองนะ
มองสี่กับปีกายนี่ก็ไล่เขาก็ได้ดูเลยปีกาย
บ่
ตัวใหญ่
เออ โอ้พี่น้องได้ปลาแซ่บแล้วจ้า
เออ
ต้มยำแซ่บคืออย่างนี้พี่น้องปลาหนู
ปลาหนู
เลิศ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 
ตอนนี้มันเขาเรียกปลาหนูมันมันมีหนวดเนาะหนวดขึ้นหนวดนาเป็นขึ้นหนวด
แม่นาสิคือหนูแต่กินนี่พอสิกินหอยเลยพี่น้องเห็นบ่ท้องมันสิได้หลายมันกินหอย กินหอยก็คือกินหอยเล็บมาหอยที่คล้ายๆกับหอยแครงหอยเล็บมาที่อยู่ในนั้นนะพี่น้อง กลางเพิ่นกาเงี่ยงเพิ่นนี่กัดปักคนกับป่วยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
เนาะว้าบักใหญ่
ป้าจากโลนี่นะ สองโลบ่จัก
สองโลครับเนาะ
งามอีหลีพี่น้องโอ้ยได้ปลาแซ่บแล้วพี่น้องคะบ่ได้กินโดนแล้วค่ะ
พอ พอมองจังหนักๆเจอ เวลาไปถือมันจิพันครับมันยังนอนบ่ย่านรุดกันนะ
เออมันบ่หลุดดอกมันเงี่ยงมันหลาย
ปลาถือ เงียงเกาะไว้
เงี่ยงมันสามเงี่ยงมันเกาะไว้เงี่ยงบัดเงี่ยงใหญ่แบบนี้เจ้า โพดโพหมานปลาหนูจ้ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะหนาวก็สิคือหนู รุ่นต่อไปนะครับพี่น้องค่ะ
มองกระสุนไปน้อง
ปลาหนักอีตัวใหญ่เลย ครับ
ไปอย่างไรกับย่านล่มไปน้อง
แม่นค่าเงี่ยงมัน
คืบแห้ง คืบแห้งยันลมมา
ปลาหนูปลาหนูมันคือปลาหนูนะครับพี่น้องค่ะ
คืบผักบตุกเดี๋ยวฝนก็ดี
ก็คือเสือ
เมืองนามันคือหนูอะไรสงเอิญปลาหนู หนาน้อยๆแหลมๆ
เนาะปลาโตพัดใหญ่บัดหนาน้อยปลาก็ได้ แต่ปลาพวกปลาไอ้เกล็ดปลาที่บ่มีเกล็ดนี่ ขึ้นแต่หนาน้ำแต่ตายไวเลยพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องจะคือฉลามเนาะพี่น้องเนาะ จะคือฉลาม ฉลามน้ำจืด จะคือปลาฉลามนี่แหละหัวนะ อันนี้คือปลาที่อ่ะรสชาติอร่อยนะครับพี่น้องค่ะผู้ใดเคยกินจะติดใจเด้อค่ะ
นี่ก็มานพี่น้องเป็นปลา
ผู้ใดได้ซิมจะติดใจ
เป็นปลาในเนาะเสียวตัวนี้บ่ไปสอบซอย
พอแล้วอยากกินปลาหนูเด้อ
ปลาหนูบ่
เนี่ยมันแซ่บ ขายได้จะบาท
สามสี่ร้อยไปแล้ว
แต่มันขายได้หลายก็แล้วแต่สิขายก็ขาย
หยุดแล้วอยาก
ปลาหนูพี่น้องเบิ่งนี่
อยากก็กินเนาะพี่น้อง
โพดโพโตบากใหญ่
เจ็ดได้กินเด้
ปอใหญ่แฮงพี่น้อง พี่น้องค่ะ กษัตริย์ก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณสุขุสุขคนที่เป็นกำลังใจและกรรมอื่นเขาก็สิมาไหลใหม่อีกแต่เวลาก็สิบ่ได้อยู่ดอกสิไปหาอำมาลาเพราะมันสิเข้าสู่หน้าปลาหนูขึ้นนะครับปลาหนูขึ้นก็ บัดมันถือมันถือสาวสามสิบโตก็ถือเด้อพี่น้อง
นะ นาปั้นในนางนะพี่น้องนางนี่ก็เต่าเต่านินจาเนาะอันนี้ก็นูอันนูใหญ่ๆนาคือ
ปีนี้ก็ ปีที่แล้วเขาได้ล่องละสาวสามสิบโตก็ได้เนาะ
โอ้ลองแล้ว ลองละสิบโลเขาได้
โอเคจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง